สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันกับ BunnyKinG TV อีกครั้งนะครับสำหรับการตั้งค่าไมค์ ที่ติดกับเครื่องคอมของเรานั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมาสอนการตั้งไมค์เวลาเราเล่นใช้ผ่าน TeamSpeak หรือว่า Skype นะครับ เราตั้งในนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปตั้งตามตัวโปรแกรม นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งในนี้ตั้งในตัวโปรแกรมก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะใช้กับ TeamSpeak Skype อะไรก็ได้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เราก็ต้องเข้าไปในเครื่องหมายนี้ไอ้เครื่องหมายที่อยู่ด้านขวามือล่างของเราเนี่ย ตรงที่มันเป็นรูปลำโพงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ของผมปิดเสียงอยู่เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเล็ดลอดให้ได้ยินแค่เสียงผมก็พอ นะครับ เราแค่คลิกขวาครับ แล้วเราก็เลือก recording device ครับ กดไป แล้วก็จะโชว์ไมค์ที่เรามีขึ้นมาแล้วก็ระดับเสียง ไมค์ของผมนี่เขาเรียกว่าผมเสียสละในการซื้อมามาก เพราะว่าเป็นไมค์ที่ดีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไมค์ตัวหนึ่งที่ถูกปิด ซึ่งไมค์ตัวนี้มันมากับโน้ตบุ๊กของผม ผมก็ปิดมัน เพราะเสียงมันไม่ดีนั่นเอง แล้วผมก็นี่ผมซื้อไมค์มาตั้งกับโน้ตบุ๊กของผมนะครับ คุณก็แค่คลิกตรงนี้ครับ และเลือก property หรือว่าจะคลิกขวาแล้วเลือก property ก็ได้ นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็เลือก property ครับ มันก็จะมี 4 แถบ General Listen Level แล้วก็ Advanced นะครับ General นี่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ Listen เราก็ไม่ต้องมายุ่งครับ วิธีการตั้งครับ อันเดียวเลยครับ ถ้าเกิดไมค์ของบางคนนะครับ รับสัญญาณเสียงได้ไม่ดีนะครับ ให้ตั้งตรงนี้ให้สุด แล้วก็ตรงนี้ให้สุดนะครับ นี่ ถ้าเกิดไมค์ของคนไหนนะครับ ที่ รับเสียงดีครับก็ตั้งตรงนี้ให้นี้ เพราะว่า microphone boost คือ จะเอาเสียงรอบนอกมาเท่าไหร่ ถ้าเกิดไมค์ของคุณเนี่ยแบบไม่ดีอย่างเงี้ย คุณก็ต้องปรับให้มันมาก มันก็จะมีข้อบกพร่องตรงที่คุณได้ยินเสียงภายนอกมากขึ้น แต่ถ้าเกิดไมค์ที่ดีก็ปรับเป็นศูนย์ไปเลย คุณจะได้ยินอยู่แหละ แต่มันจะน้อยค่อนข้างน้อยครับ ก็กดโอเคไป แค่นั้นเองครับ วิธีการตั้งค่าไมค์ของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นะครับมาที่เดิม ถ้าเกิดของคุณเนี่ยมีไมค์ที่มีแถบสีเขียวอย่างเงี้ยมากกว่า1อันนะครับ ให้คุณทำการเลือกไมค์ตัวที่คุณคิดว่ารับเสียงได้ดีที่สุดครับ แล้วก็เหลือเพียงอันเดียว อีกอันนึงก็กดคลิกขวาแล้วก็ disable ไปนะครับ มันก็จะเหลือแค่ไมค์ตัวเดียวก็สามารถรับเสียงได้ดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีไมค์ที่เปิดอยู่เนี่ยมากกว่า1อันก็จะเป็นเสียงซ้อนนั่นเองครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ จบ การ รีวิวซอฟต์แวร์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแน่นอนครับ พูดคลิปหน้ากี่รอบแล้วเนี่ย คลิปหน้าครับ ผมจะลองมารีวิวเกม Minecraft กันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็สำหรับคนที่ถามว่าเอาอะไร เอา wallpaper พวกเกม Battlefield ตัวทายมาจากไหนนะครับ คำตอบเดียวครับ ผมไปหาโหลดมาจากเว็บเว็บหนึ่งซึ่งมันเป็นเว็บที่เป็นรูปภาพ HD ทุกภาพแล้วครับ แต่ผมจะให้ทาง description ข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันในเกม Minecraft ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กับ BunnyKing TV ครับ